สวัสดีครับกิจกรรมความเพียรสอง,งวันที่14ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่24เชษจิรากรกุลชาติทีรร่เราทรหัส116คลิปที่2บทที่6ธรรมจักกบปะวัฒนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตรักโพขวาปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิเทวเมภิกเวอันตาปัระชิเตนะะณเสวิตัพภาโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหินโนคัมโมโปทุชนิโกอนาลิโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิระมะทานุโยโคทุกโขอานิ อนริโยอน,าาานัต t สันหิตเอเตเต,เตพิขเวอุโพอันเตอนุปคคมมะมัทถิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานากรณีอุปสามายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจากสาภิกขเวมัตฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอัตทังคิโกมัคโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโสัมมาวาจาสัมมากรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโขวิพิกเวมชฌิมาปฏิปทาตถาคตยนะอภิสัมพุทธาจักขุกกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทงังโขปะณะภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชรา,าปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนุษ มนัสสุปายาสาปิทุกขาอปปปโโขาัปิเยหิสัพปปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิดฉังณะรพติตมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันทาทุกขาอิทงังโขปะนะพิขเวทุกขักสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัญหาโปโนพะวิกานันทิราคะสหคตาตัตตะระตัตตราพินันทินีเสยะถีทางกามตันหาภวะวตันหาวิภาวตันหาอิทังโขปะณะพิกเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโยตัดสาเยวะตันหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏิติสังโค มุตติอนารโยอิทังโขปะณะพิขเวทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอรยะเมวะอริโยอัทังคิโกมัคโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเว ปุบเพออนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาทิตังโขปณิธางทุกขังอริยสัจจังปรินเยยันติเมพิกเวปุบเพออนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทัปาทิ อาโรโกโอุทปาธิตังโขปานิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุกเพอนนุสุตเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิช,ชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิอิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุกเพอนนุสุตเตสุธรรมเมสุ จักขุงอุทพปาทิยานังอุทพปาทิปัญญาอุทภาปาธิวิชาอุทพปาทิอาโรโกอุทพปาทิตังโขปานิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตับพันติเมพิกเวปุเพอนนุสุดเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทพปาทิยานังอุทพปาทิปัญญาอุทพปาทิวิชาอุทภาปาทิอาโรโกอุทพปาทิ ตังโขปานิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิกขเวปุเพออน,นุนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิอิธังทุกขะนิโรโธอริยสัจจติเมพิกาเวปุเพออน,นุนสุเตสุธรรมเมสุ จักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปณนิทังทุกขะนิโรโธอาิยยสัจจังสัจฉิกาตักพันติเมพิคเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิตังโขปณน,นิทางทุกขนิโรโยนิโรโทรอริยะสัจจังสัจจิกตันติเมพิกเวปุกเพอ,อนนุสุตเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ทางทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุกเพอนนุสสุตเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอ,อุทปาธิตังโขปัิทางทุกขะนิโรธาคามินีปติปทาอริยสัจจังพาเวตัพันติเมพิขเว ปุกเพย์อนนตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาธิยานังอุทัปาธิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุทัปาธิอาโลโกอุทัปาธิตังโขปนิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุกเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาธิยานังอุทัปาธิปัญญาอุทัปาธิ วิชาอุาาทัปาธิอาโลโกอุทปาทิยาวะกี่วันจะเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตตังทวาทะสาการังยะถาภูตังยาณทัศนังณนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังพิกเว สเทวเกโลเกสัมารเกสพรมเกสัส,สมณะธรมานิยาปชายาสเทวนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงยโตจะโขเมพิขเวกิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสาการังยะถาภูตังยานะทัศนังสุวิสุ ทางอโหสิอาาัฏฐางพิขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพพมะเกสัตสัมณะพามานิยาปชายะสะเทวมนุ์สายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาน,นจักปณะณเมทัศนังอุทปาธิอกุปปาเมวิมุตติอยมันติมาชาตินัตถิธานิอุนัพพวติ อิทะมะโวจักภะควาอัตตมะนาปัญจวัคคิยาพิกขูภะควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจักปะนณเวยากระนัสมิงพัญญามเนอยัตมะโตโกนทันยัตสะวีละชังวีตะมะรังธรรมะจักขุงอุทะปาธิยังกินจิสมุทยธรรม,มังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ วัตติเตจะพระขาวตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงเอตัมพระขาวตาพามพารานสิยังอิสิปตะเนมิทาเยอนุตรังธรรมะจักกังปวัตตตังอปปติวัตติยังสะมะเนนะวาพาม,มเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหม,มุนาวา เจนะจิวาโรกัตสมินติภุมมานังเทวานังสัตทังสุตวาจตุมมหาราชิกาเทวาสัทมนุสสาเวสูงจะตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทมนุสสาเวสูงตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวาสัทมนุสสาเวสูง ยามานังเทวานังสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาสัทมนุสสาเวสูงตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวานิมมานะรติเทวาสัทมนุสสาเวสูงนิมมานะรตินางเทวานังสัตทังสุตวะปารณิมมิตวะสววตีเทวาสัทมนุสสาเวสูง ปารณิมิตะวะสวัตีนางเทวานังสัตทังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทมนุสสาเวสูงเอตัมพระขวตาพารานสิยังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปปติวตติยังสัมณะ,ะเนนะวาพราหมณนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจต วากโกกัสมินติอิิหะเตนชะชเนะนะตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสัโทโธอัพคพันจิอยัญจะทัสะสะหัสสีโรกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอาทิกกัมมันเวเมวะ เทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทานเสิอัญญา,าสิวัตโกว,ตโวัตโผโกณทันโยอัญญาสิว,ตวัตโผโกณทันโยติอิติหิทังอายัสมโตโกณทันยัสสะอัญยาโกณทันโยเทวะวะนามังอโหสีติ บทที่7ถึงบทที่11ส่วดต่อเนื่องกันจำนวนทั้งสิ้น3จบบทที่7พุทธานุสติบทที่8ธรรมานุสติบทที่9สังคานุสติบทที่10จินดามณีปียังมันตังบทที่11สักกตวาอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ สวากขาโตพระควตาธโมส,สันทิฏฐิกโกอาการิกโกเอหิปัสิโกโอปานายโกปัจจตังเวทิตโพวินยูทีติสุปฏิปันโนพระควโตาสาวกะสังโคอุชุปฏิปันโนพระควโตาสาวกะสังโคยายะปฏิปันโนพระควโตาสาวกะสังโคสามีจิปฏิปันโนพระควโตาสาวกะสังโค ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสัุคลาเอสะกภควาโตสาวะกะสังโคอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติจินตามณีปยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสัสนติสเนหัง มาตาปิตาวะโอรหังปับโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพวันตุเมสิทธิราพังชนาะเยมะนีจินดาปิยังจะทนังสักเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวะมนุษย์สานังพุทธเตเชนะโสธินานณสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปะเมนตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสธินานณสันตุปทวาสัพเพพยาวูปะเสมนตุเต สักกตวาสังฆัตนังโอสถังอุตมังวะลังอาหุเนยยางปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปทวาสักเพโลคาวูปะสเมนตุเตอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตโรปุริสัทธรรมมะสารถิสัทถาเทวมนุษย์สานังพุทโภภควาติ สว่าขาโตพระควตาธโมสันทิตทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปัจจัตังเวทิตโพวินยูหฮเตสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสะยุคาริอักถปุริสัปุคขลาเอสะภควะโตสาวกสังโคอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกัลลานิโยอนุตตะลังปุญญะเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปะสันติสีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโพเสธิกินจิเทโวเยสักโวปัจชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมะนีจินดาปิยังจะทธนังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลัง หิตังเทวมนุษย์สานังพุธทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะเมนตุเตสักกตวาธรมรมะลัตนังโอสถังอุตมังวะลังปะลิลาหูปะสมนังธรรม,มเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะเมนตุเตสักกตวาสังฆรันตนังโอสถังอุตมังวะลัง อาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปทถวาสัพเพโลคาวูปะเมนตุเตอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูลอนุตตโรปุริสัตธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะควาติ สวากขาโตพระควตาธโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปนญยิโกปัจจัตังเวทิตพโวินยูหิเตสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอ,อุชุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัถัปุริสะปุคลาเอสะภควะโตสาวะกะสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกัลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสซาติจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสัสสติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเตเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัศมิงกินวาทัตตาปียังกันตังสาลีปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมะนีจินดาปียังจัทนางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สักกตัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวังหิตังเทวะมนุษย์สานังพุทธเตเชนะสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพท,ทุกขาวูปะสเสมนตุเตสักกตัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวังปริลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเสมนตุเต สักกตาวาสังฆะรตนังโอสถังอุตมังวะลังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานัสันตุปทวาสัพเพโลคาวูปะเมนตุเต